สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะออโต้สี่ประตูตัวสูงมาฝากหนึ่งคัน ตัวนี้เครื่อง สองพันห้า ดีเซล Mitsubishi Triton มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด รถสภาพสมบูรณ์ มีหลังคามาให้เรียบร้อย แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยครับ สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีกรุงเทพ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดส่งทั่วไทย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดส่งทั่วไทย รถสภาพสวย ภายในงาม ภายนอกงาม ตัวยกสูงติดจอมาให้เรียบร้อย ภายในแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล มือเดียวครับ ไมล์ประมาณ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตร ถือว่าใช้น้อยมากๆ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด มาจนปัจจุบัน รถดูแลสภาพมาดี ใครหาใช้งาน มาดูได้ มาทดลองขับได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เราจะส่งให้ครับ นี่มีแอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ สำหรับหลังคาที่ทำมา รถสวยๆ ชมได้เช็คได้ก็ถือเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยครับ ใส่ของบรรทุกของได้ คนนั่งได้ ก็มาดูทดลองขับ คันนี้ขายสดนะครับ เพราะรถปีเก่าแล้วไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาชมได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เรามีบริการขับส่งให้ได้นะครับ สำหรับใกล้ๆไม่ไกลมาก ถ้าไกลๆก็จะขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนะครับ โดยรวมถือว่าสวยครบจบสำหรับออโต้ สี่ประตูยกสูง Mitsubishi Triton ชมเช็คทดลองขับ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพ ภายนอกภายในงามห้องเครื่องสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำเอกสารครบเครื่องเกียร์สมบูรณ์ smooth ไหลลื่นไม่มีกระตุก ใช้งานได้ขับได้ทั่วไทย สบายใจแน่นอนนี่ครับ มาดูภาพดูบ้างนะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ เป็นตัวสูงแท้สภาพโดยรวมถือว่าสวย ใครชอบถูกใจมาชมทดลองขับก็พอจะเป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานเกียร์ออโต้คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้เรียบร้อย มีรูปเยอะนะครับ หรือใครต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะอ่านรายละเอียดคลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดภายนอกภายในสมบูรณ์ สวยแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่าขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ ส่วนเรื่องรถเราคัดและเช็คเก็บงานดูแลให้ รถสภาพนี้ถูกใจเน้นโทรเจรจาไลน์มีรูปมีขอได้ติดต่อได้เลย บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางจะส่งได้ถึงบ้านครับ รับประกันถึงบ้านทุกคน รับประกันมัดจำจองได้เลย ไม่มีเงินหายแน่นอนครับ ผมเปิดช่องมาแล้ว หก ปี จัดส่งทั่วไทยสบายใจแน่นอน คัดแล้วเช็คแล้วสมบูรณ์แบบนี้ถูกใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามมาได้เลย ขอบคุณครับ